เอากราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพาสอนบั๊กนะครับ บั๊กนี้ทุกคนเคยทำหรือว่าไม่เคยทำแล้วแต่นะครับ อันนี้ผมจะพาสอนนะ อย่างแรกคือวิธีการคือเราต้องอยู่กับเสานี้ก่อนครับ อยู่กับเสานี้เนี่ย แล้วก็กดสเก็ตบอร์ดข้างล่างใช่ไหมครับเนี่ย นะครับกดสเก็ตบอร์ด หลังจากนั้นก็รอกดไอ้ cooldown ตรงนี้ครับ กด cooldown แบบเนี่ย ให้มาถึงเสานี้นะครับ เสา กลางเสาส่วนเฮ้ยแล้วก็กระโดดครับ นี่ครับยังไม่เกิดผลครับ เพราะเราต้องทำใหม่ก่อนครับ แล้วผมจะบอกนะครับคือให้ยืนเสานี้ก่อนนะครับ อันนี้โซนฟรีสไตล์นะครับ เนี่ยแบบโซนฟรีสไตล์ให้ยืนอยู่เสานี้ก่อน ผมขออันนี้ก่อนนะ แล้วก็กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้เลยครับ นี่ครับ นั่นเลยครับ กดตรงนี้ครับ หลังจากนั้นพวกเราก็ ตรงนี้เลยครับเนี่ยที่ผมวงไว้อะกดไอ้ตรงนี้เลยเนี่ย แล้วก็กดพุ่งไปเลยครับ ให้มันถึงเสานี้ครับแล้วก็ กระโดด นี่ครับนี่ครับ มันจะเป็นบั๊กแบบนี้ครับเนี่ย ทุกคนดูเองนะครับ เป็นบั๊กครับนี่ครับ นี่ บางครั้งบางคนก็ทำบั๊กได้ถึงไอ้ตรงนั้นนะบางคนก็ทำถึงได้ไกลตรงนี้ โอเคจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย